ผมเลยซอเกมเมอร์วันนี้ก็จะมารีวิว mod เพิ่งจะมาครั้งแรก วันนี้ก็จะมารีวิว mod ขนไอที่ย้อมขนแกะ ย้อมสีไม้นะครับวันนี้ก็เหมือนย้อมขนแกะธรรมดานะครับ แต่นี้จะมาย้อมไม้ให้ดูนะครับ โอเคไม้ก็ไม้ไหนก็ได้นะครับ แต่ขอให้เป็นไม้ นะครับ โอเค ได้ถ้าใครอยากได้ ลิงก์ mod หรือว่าอะไร mod นี่ <laughs> ลิงก์ mod ก็จะให้ไว้ใต้ลิงก์ description นะครับใครอยากได้ลิงก์ mod ย้อมสีนะครับ ต้องโหลดใน BlockLauncher นะครับ โอเค ก็จะมีสีหลายสีนะครับ สีขาวนี่ก็ นี่ครับเอ้ย ผิด ถอยถอยนี่ครับ มันก็จะเป็นสีนี้ แต่ถ้าสีฟ้าก็สีฟ้า สีส้มก็สีส้มนะครับ แต่สามสีนี้มันจะจืดชืดนะครับ มองไม่ค่อยเห็นเนี่ย เห็นนะ มันก็จะเหมือนธรรมดาเลย แนะนำครับสีพวกนี้ครับ นี่ครับ สีม่วง สีมรกต มีอีกครับ ก็เหมือนย้อมขนแกะที่ผมบอกไปนะครับ ก็จะมีเยอะแยะมากมายนะครับโอเคสีเหลือง สีเขียวนี้แล้วก็อันนี้ อันนี้เนี่ยเห็นไหมสีเขียว สีเขียว สีเขียวแป๊ดก็สีเขียว แล้วก็สีเหลืองครับ โอเคมันว่าคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ และกด subscribe ผมด้วยนะครับ ถ้าใครชอบมากๆก็อย่าลืมกดแชร์คลิปต่างๆให้เพื่อนดูด้วยครับ แล้วคลิปนี้บ๊ายบายครับ เย้ เดี๋ยวผมไม่ค่อยทำ intro นะครับเดี๋ยวนี้เพราะไฟล์มันเยอะ